มาจ้ะวันนี้พากินโจ๊กพี่น้อง นี่ถ้าบอกว่าเป็นข้าวโอ๊ตจะเชื่อไหมเนี่ย เหมือนเหมือนมากเห็นไหม ต้มแป๊บเดียว ต้มน้ำซุปใส่หมูใส่อะไรถ้าอยากใส่เนาะค่ะเนาะ แต่เสร็จแล้วก็เอาเนาะข้าวโอ๊ตใส่นี่แป๊บเดียวเพราะว่าข้าวโอ๊ตที่นั่งใส่ต้มโจ๊กนี่มันจะเป็นข้าวโอ๊ตชนิดที่แบบว่า แบบ แบบป่นเนาะค่ะเนาะนี่แบบที่เขาทำสำเร็จมาแล้วนี่ นี่ แบบป่นๆจังซี่ค่ะ มันสิสุกง่าย ต้มแป๊บเดียว อันนี้ก็เป็นขิงที่นางซื้อมาแล้วก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ แล้วก็จะมีไข่ลวก กำลังเฮ็ดไข่ลวก อันนี้อีนาง อยากกินพี่น้องอยากกินปลาหวานก็เลยสั่งมาอันนี้มีน้ำตาลอยู่แต่ว่าบ่ได้กินหลายค่ะ กินหน่อยหนึง พ่อพ่อพ่อให้หายอยากนี่ค่ะสั่งกับพี่คนไทยมาเรากลับไทยแล้วเอาขึ้นมาขายนี่จ้ะนี่นางก็สั่งมากิน อันนี้ไข่ลวกอีนางกำลังสิเฮ็ดไข่ลวกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็นี่โจ๊กไอ้นางวันนี้จะกินโจ๊กเนาะค่ะเนาะนี่เห็นบ่เฮ็ดง่าย ๆ ค่ะ นี่ง่ายมากเห็นไหมข้นๆแบบนี้เลยจ้ะ ชิมรสชาติก็คือข้าวนั่นแหละพี่น้องคันบ่ คันบ่บอกว่าเป็นข้าวโอ๊ตก็บ่เชื่อเด้เนี่ยก็บ่ฮู้เด้เนี่ยเห็นบ่คือข้าวเลย <coughs> มาเสร็จแล้วนี่โจ๊กเห็นไหม หน้าตาเป็นยังไงแล้วก็มีผัดตับผัดตับไก่ ผัดแบบ clean clean แต่ไม่ใช่คีโตเนาะค่ะเนาะ <coughs> ผัดกะเพราตับไก่ ไม่เครื่องปรุงไม่ใช่คีโต เครื่องปรุงบ่แม่นเครื่องปรุงคีโต เพราะว่าอีนางใส่น้ำมันหอย แล้วก็ใส่รสดีค่ะ เพียงแค่บ่ใส่น้ำตาลแค่นั้นเอง นี่ แล้วก็ใส่รสดีไม่เยอะนะคะเนาะผัดตับ แล้วก็โจ๊ก อืม กินก่อนเดี๋ยวจะ ขับรถออกไปงานแล้ว อืม บ่มีผักด้วยน่ะ อร่อย ข้างนอกฝนตกบ่เศร้า คนบ่สำบายบ่อย อีกแล้ว <laughs> อืม ตับไก่ มีแต่ตับ มันเขาเขาลดราคา ร้านอยู่ทั้งเกาะอีน่านี่แหละ จากเก้าสิบแปดต่อห่อต่อถุงถุงหนึ่งครึ่งกิโลมั้ง เก้าสิบแปดเก้าสิบแปดโคน เขาลดราคาเหลือหาสิบเก้าโคนอีน่าก็เลยไปเอามา ถ้าจะถามว่า ทำไมต้องรอให้มันลดราคาถึงค่อยซื้อ ตับไก่มันบ่แม่นอาหารที่นางมักส่ำใดเราก็บ่ได้แบบว่าโอ้จะต้องขวนขวายหากิน ที่ราคาแพงส่ำใดก็จะซื้อ มันบ่แม่นแบบนั้นเด้พี่น้องบ่กินตับไก่มันก็บ่ตาย อีนางบ่ได้ นึกอยากกินตับไก่อย่างขนาดนั้นแต่ว่าครั้งนี้มันลดราคาก็เลยว่าเออไปซื้อมากินแน่นั่นนะเดี๋ยวมา เพราะอีหยังที่ว่ามันแพงเกินเหตุไปมันก็ บ่จำเป็นที่จะต้องกินขนาดนั้น บ่ได้นึกอยากอิหยังขนาดนั้นที่ราคาแพงส่ำใดก็จะต้องซื้อกินมันก็บ่แม่นเนาะ บ่ได้กินตับไก่กินอย่างอื่นก็ได้จังซี้นะ ที่จริงยังไม่ทันถึงเก้าโมงเลยเนี่ยแปดโมงแปดโมงสี่สิบ แต่นั่งกินเลยเพราะว่าเดี๋ยวสิขับรถออกจากบ้านแล้ว อืมเดี๋ยวเลือกกุญแจ แจบ้าน อืม อร่อย อร่อยนะ ข้าวโอ๊ต แคลต่ำ กินไม่กลัวอ้วนข้าวโอ๊ต มีใยอาหารที่ดีด้วย อร่อยเลยอ่ะ รสชาติเหมือนโจ๊กธรรมดาทั่วไป เหมือนเลย ไม่เชื่อไปลองดู เหมาะกับคนที่อยากลดน้ำหนักแต่ตัดข้าวไม่ได้ แนะนำให้กินข้าวโอ๊ต สุดยอด ได้เวลาออกไปทำงานแล้วจ้า วันนี้ออกบ้านเร็วนิดนึง ไม่เป็นไรหรอก ฝนก็ตก โอ้หาร่มก่อนมีร่มไหมเนาะบาดรองเท้าขึ้นมาหลายคู่แทนเนาะรองเท้าก็ได้รองเท้านี่ อันอย่างนี้นางนี่เฮ็ดงานตลอดแม่นบ่ตลอดทั้งวันจะต้องเปลี่ยนรองเท้า เปลี่ยนบ่แม่นว่าบ่ได้ใส่รองเท้าคู่เดิม ตลอดทั้งวันหรือทุกวันเนาะค่ะเนาะไม่ได้ เพราะว่าเท้าเราจะปวด ถึงแม้ว่ารองเท้าจะดีแค่ไหนก็ตามเถอะ <coughs> จะราคาแพงแค่ไหนก็ช่างเถอะ เราต้องเปลี่ยนเราต้องมีสองสามคู่คอยเปลี่ยนสลับเปลี่ยนกันไปแต่ใส่แจ็คเก็ตก่อนดีกว่า ข้างนอกมันหนาวแล้วก็ฝนด้วย รองเท้าเยอะมากนะ เอาจริงๆอะบ่ได้อวดเด้อแต่ว่าซื้อแบบราคาถูกๆมาจักก็ซื้อมาให้หยังกระดอกกระเดือพุ่นน่ะพี่น้องรองเท้าพ่อใหญ่มีแค่บอกกี่คู่เด้นอกนั้นของอีนางเบิดเลย <laughs> อีนางไปซื้อจากร้าน Fretex ก็หลาย ร้าน Fretex คืออะไรก็คือร้าน Fretex ก็คือร้านขายของมือสองพวกเสื้อผ้ามือสองรองเท้ามือสองกระโปรงกระเป๋าของใส่มือสองเนาะค่ะเนาะของประเทศนอร์เวย์เขา มันก็จะราคาถูกนะของมือสองที่ผู้ใดที่บ่ใส่แล้วบ่บ่เอาแล้วเขาก็จะเอาไปหยอดตู้ ไปหยอดตู้เหมือนหยอดตู้ไปรษณีย์นั่นแหละพี่น้องคะแต่ว่าจะเป็นตู้ของ Fretex แล้วก็ร้าน Fretex แต่ละเมืองเขาก็จะไปเอามาคัดแยก คัดแยกซ่อมแซมแล้วก็เอามาขายต่อแล้วเงินไปสายเงินกับเขารัฐบาลนั่นแหละพี่น้องของรัฐบาลนั่นแหละเนาะค่ะเนาะนี่ อันนี้ก็ซื้อมาอันนี้พ่อใหญ่สั่งซื้อมาทางเน็ตนี่ซื้อมาหลายเดือนแล้วก็บ่ได้ใส่ราคามันถูกพ่อใหญ่ซื้อมาสองคู่เอาไว้ใส่ไปเที่ยวนี่เป็นรองเท้าสวมแบบจีนแบบนี้ อืมซื้อมาก็บ่ได้ใส่เบิ่งป้ายมันทันแกะอยู่เนี่ยเพราะว่ายังบ่ทันได้ไปเที่ยวใส่ เออรองเท้าหลายอีหลีเด้อีนางว่าสิคัดแยกออกอยู่ อันนี้ก็รองเท้าซุมรองเท้าเฮ็ดงานนี่นางนี่ มีอยู่สามสี่ห้าคู่ใส่สลับกันรองเท้าเฮ็ดงานเนาะค่ะ มื้อนี้ใส่สีขาว เฮ็ดงานร้านอาหารใส่สีขาว <laughs> ไปอย่าเว้าหลายใหญ่ห่าง โอ้ยปวดหลัง โอ้ยก็ปวดหลังแท้เนาะมื้อนี้ เดี๋ยวจะเอาขยะไปทิ่มนำ <coughs> คุณน่ะบรรยากาศโอ้ย ฝนตกฝนตก ล็อกประตูก่อนนะคะเนาะมื้อนี้ตอนเที่ยงแล้วพ่อใหญ่เพิ่นก็กลับมาแล้วล่ะ ไป <coughs> เอาขยะไปถิ่มก่อน <coughs> บรรยากาศป่านนี้นั่งมัน <coughs> บ่ค่อยได้ออกมาเฮ็ดกิจกรรมนอกบ้านอิหยังดอกพี่น้องเพราะว่าฝนมันตกอยู่แบบนี้จ้ะเป็นตาเบื่อ อือ อยู่แต่ในบ้านกัน นั่นล่ะอย่ายืนโดน <laughs> รถบ่รถบ่ต้องล้างเลยอะจากรถสกปรกสกปรกฝนตกใส่ <laughs> รถบ่ต้องล้างเลย อึ๊บเบิ่งเถอะภายในรถสกปรกมาก ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยรถคนเฮ็ดงานจะทว่ากันเถอะ เฮ็ดงานอีหลีเฮ็ดงานตั้งแต่เช้า เช้ายันดึกจะเอาเวลาไหนไปล้างรถแล้วก็ เดือนนึงมีสามสิบมื้อก็เฮ็ดมันครบสามสิบมื้อโลด ไป หนาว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  <coughs> ไปจ้ะได้เวลา พร้อมออกเดินทางแล้วนะคะเนาะขับรถหนึ่งชั่วโมงกับอีกยี่สิบนาที ไกลส่ำใดพี่น้องคิดเบิ่งขับรถไปเฮ็ดงานหนึ่งชั่วโมงกับอีกยี่สิบนาที เฮ้ย เมื่อย <laughs> ไปจ้าพาพี่น้องไปเฮ็ดงานวันนี้เนาะค่ะเนาะวันอาทิตย์สู้ๆเอ้ยวันอาทิตย์วันเสาร์วันเสาร์สู้ๆจ้ะ